โอเคค่ะพี่ซินดี้วันนี้มาเปิดตัว ร่วมงานเปิดตัวเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ร่วมงานเปิดตัว เอ่อ Oral-B i O ไอ โอเซเว่น
ไอ
ใหม่นะคะ
อ่า
ต้องบอกว่าเป็น โอ้โฮ ต้องล้ำมากเลยในเรื่องของนวัตกรรม อ่า แปรงฟันใหม่นะคะ ซินดี้ก็เป็นคนหนึ่งที่คุณหมอฟันบอกตลอดเวลาเลยว่าแปรง แปรงแรงเกินไป เดี๋ยวเหงือกจะมีปัญหา แต่พอมาดูอันนี้แล้วแบบว่าสงสัยต้อง จัดแล้วล่ะค่ะจัดให้คุณสามีด้วยค่ะ
อ่า ส่วนตัวแล้วพี่ซินดี้มีวิธีในการดูแลรักษาสุขภาพช่องปากยังไงบ้าง
ก็ ก็เหมือนคนทั่วไปอะค่ะ ก็แปรงฟัน แต่วันนี้ได้ความรู้มากเลยว่า ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะแปรง เอ่อ เร็วไปนิดหนึ่ง จริง ๆ แล้วต้อง สอง นาที แล้วก็ต้องพยายามที่จะแปรงแบบให้ทั่ว นึกว่าแปรงดีแล้ว แต่พอมาวันนี้รู้สึกว่าเราจะต้องกลับไปปรับพฤติกรรมในการแปรงให้ดีกว่านี้ค่ะ
อ่าจากเทคโนโลยีที่วันนี้พี่ซินดี้ได้เห็นคือมันล้ำไปเยอะมาก
โอ้โฮ ล้ำมาก แล้ว แล้ววิธีการเปรียบเทียบของเขาคือดีมากเลย เหมือนกับว่าอย่างอื่นเราก็เปลี่ยนมาหมดแล้วเนาะ การซักผ้าตอนนี้ก็มีเครื่องซักผ้า เอ่อ เครื่องดูดฝุ่น จากเมื่อก่อนต้องใช้ อ่า อ่า ไม้กวาด แต่ทำไมแปรงสีฟันของเรามันยังไม่เปลี่ยน แต่วันนี้เปลี่ยนแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมาตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการที่จะทำความสะอาดช่องปากนะคะ ท ดูแล เอ่อ ฟันของเราให้สะอาด แล้วก็ดูแล เอ่อ สภาพเหงือกของเราด้วย อืม
สุดท้ายอยากให้พี่ซินดี้ฝากหน่อยค่ะสำหรับแบบว่าการดูแลช่องปากได้แบบว่าอย่างอย่างแปรงสีฟันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วย
ค่ะ คิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะมองข้ามนะคะว่าสุขภาพภายในช่องปากของเรามันสำคัญยังไง จริง ๆ แล้วมันส่งผลต่อเรื่องของสุขภาพทั้งร่างกายของเราเลย ก็อยากจะให้หันมาดูแล แล้วก็ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งนวัตกรรมที่แบบล้ำมาก ๆ เลย อยากจะให้มาศึกษา แล้วก็ เอ่อ รับรองเลยว่ามั่นใจในเรื่องของ Oral-B ค่ะ
ค่ะพี่ซินดี้ค่ะล่าสุดเห็นมีการ หลายเพจดังเอารูปลูกพี่ซินดี้ไปแชร์เยอะมาก
<laughs> ใช่ ก็ ก็ตกใจเหมือนกันจริง ๆ แล้ว เอ่อ ไปเที่ยวภูเก็ตกันมา แล้วก็ถ่ายรูปกันเหมือนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าไม่รู้ทำไม ม มันมีการ เอ่อ เหมือนรู้สึกว่าจะเป็น เอ่อ เพจใน Facebook เนี่ย
อ่า
เอามาก่อน แล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็ส่งมาปุ๊บปั๊บ ๆ คือแบบว่าเต็มไปหมดเลยว่า เอ่อ ลูก มีคนชมอะค่ะว่าลูกสาวตอนนี้โตแล้ว เริ่ม เริ่มแบบว่ามีแวว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณด้วย ทุกคนก็ เอ่อ คอมเมนต์ทุกคนน่ารักมาก ๆ เลย ก็ เอ่อ ให้เลล่าดู เลล่าก็บอกว้ายอาย อย่างเงี้ย
พี่ซินดี้รู้สึกไงบ้างเพราะว่ามันเหมือนตอนนี้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะเหมือน
อืม
แฟนๆหรือว่าคนทั่วไปเริ่มหันแบบว่ามาจับจ้องมามองลูกสาวพี่ซินดี้เพราะว่ามีความสวยไม่ต่างจากคุณแม่เลย
อ๋อ มี มีคนบอกว่าสวยกว่าแม่ ก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ยอมค่ะ ว้าย ไม่ใช่ อ่า จริง ๆ แล้วก็ตอนนี้น้องก็ สิบสี่ ครึ่งแล้ว ก็เริ่ม เริ่มเป็นสาวขึ้นแล้ว แล้วก็ เอ่อ มีการบอกเหมือนกันว่า ย อยากจะเริ่มถ่ายแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ ดูเป็นจ็อบ ๆ ไป แล้วก็ดูความเหมาะสมด้วย
อ่า
เพราะน้องก็ถือว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่อะนะคะ เอ่อ แต่ก็จริง ๆ แล้วน้องมีเวลาน้อยมาก เพราะว่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ อาทิตย์หนึ่งก็เทรนประมาณ แปด ครั้ง เก้า ครั้งอะค่ะ คือเช้าเย็นแล้วก็โรงเรียนด้วย เพราะฉะนั้นช่วงเวลาในการทำงานจะค่อนข้างจำกัด แต่ก็ลองดูค่ะ
จริงๆแสดงว่าพี่ซินดี้ก็ไม่ติดใช่ไหมถ้าลูกจะมา ตามเราเดินแบบ
ไม่ติด ไม่ติด แต่ก็คือเขาก็รู้ว่ามันเป็น มันเป็นงานอดิเรก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เน้นเรียนก่อน แต่ก็ถ้าในอนาคตชอบจริง ๆ มีคนให้โอกาสจริง ๆ ก็เต็มที่ค่ะ เดี๋ยวแม่ช่วยสอน <chuckles>
อ่าแล้วเรื่องนางงามล่ะคะพี่ซินดี้ลูก
นางงาม <chuckles> นางงามตอนนี้ยัง ยังไม่ได้คิด แต่ก็ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ว่าปิดกั้นแต่ว่า
อ่
เออ
ต้องขึ้นอยู่กับตัวเขา
า
เพราะจริง ๆ แล้วงะ นางงาม การเป็นนางงามมันต้อง มันจะ อื้อฮือ ต้องมีบุคลิก ต้องมีใจรัก ใจสู้จริง ๆ อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเออ
เออ เราได้มีกระซิบบอกลูกไหมบอกว่าว่าถ้ามันถ้าเป็นนางงามมันก็จะแบบว่าเหมือนแม่นะอะไรอย่างเงี้ย
คือ ได้หมดอะค่ะ ลูกตอนนี้เหมือนอยากจะเป็นนางแบบมากกว่า แต่ว่าเดี๋ยวคอยดูว่ามี มีอะไรมาอัปเดต จะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ
เพราะหลายคนแบบแฟนนางงามก็จะเชียร์ลูกเอ่อลูกพี่ซินดี้อยากอยากให้ลงประกวด
รอโตเนาะ
โอ๊ยยังยัง
นางงามมากเพราะว่าแบบด้วยความสามารถทุกอย่าง
ยังคือถ้าจะลงจริง ๆ เนี่ยต้องแบบให้โตกว่านี้อีกเยอะเลยอะ เพราะถ้าเกิดตอนซินดี้ลงนี่
อืม
ยังเด็กมาก แล้วรู้เลยว่าจากประสบการณ์เนี่ย อยากจะให้เขาเหมือนแบบผ่านประสบการณ์ชีวิตบ้าง เริ่มมีความรู้ ความมั่นใจมันต้องแบบ มันต้องแน่นจริง ๆ ก่อนที่จะลง
เรา
อืม
เรานั่งเป็นกรรมการเยอะๆพี่ซินดี้คิดว่าถ้าลงจริงๆน่าจะอายุเท่าไหร่
โอ๊ยยัง ยังไม่ <chuckles> ยัง ยัง ยังเร็วเกินไปที่จะคิดจริง ๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดต้อง
เออ
ต้องดูจากความชอบของน้อง แล้วก็ เอ่อ น้องอยากจะทำตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะแต่สนับสนุนเต็มที่ถ้าเกิดน้องอยากทำค่ะ
เดินแบบ
อืม
เดินแบบเอาประสบการณ์ไปไป
เดินแบบก่อน เริ่มจากเดินแบบถ่ายแบบก่อนค่ะ <chuckles> ค่ะ
เห็นน้องว่าเอ่อมีความสามารถหลากหลายมากตอนนี้นอกเหนือจากเรียนว่ายน้ำแล้วยังมีเรียนอะไรอีกไหมคะพี่
เอ่อ มีบัลเลต์ ว่ายน้ำที่เป็นหลักอะนะคะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือน้องอยากเรียนเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ น้องก็เรียนมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าว่ายน้ำตอนนี้ก็ถึงระดับชาติ ก็คือได้เหรียญทองที่ เอ่อ การแข่งขันระดับชาติ เอ๊ย ใช่ ได้เหรียญเงิน สอง เหรียญที่ ที่ระดับชาติมาแล้ว เดี๋ยวก็คอยดู ปีนี้ก็ลุ้นว่าจะได้ไป ซีเอ หรือเปล่าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ <chuckles>
ก็คือถือว่ากีฬาก็เก่ง
ค่ะ
ในวงการก็อยากทำ
ค่ะ
เออสนับสนุนหมดเลย
ไม่ค่อยมีเวลาพอใน ใน หนึ่ง ใน หนึ่ง อาทิตย์ ค่ะ
มีมีคุณลูกมีแผนจะพาไปเที่ยวไหนไหมครับพี่ซินดี้
อ่า เพิ่งกลับมาจากภูเก็ตอะค่ะ Summer นี้ไม่ได้ไป ธรรมดาจะไปอเมริกา แต่ Summer นี้เขาอยู่ประเทศไทย แล้วก็เนี่ยค่ะ ทำงาน แล้วก็ เอ่อ ออกงาน อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อันนี้ลูกสาวพี่เตรียมอะไรพิเศษพี่ซินดี้ป่ะคะที่วันแม่แล้ว
ปกติทุกปีเขาแบบไอ้นี่
วันแม่เหรอคะ วันแม่พรุ่งนี้ก็จะไม่ได้อะไรมาก
อ่า
ก็จะไปทานข้าวกันกับเพื่อนสนิทค่ะ มีคุณออซาแวงกับคุณเอมมี่ที่มีลูกสาวเหมือนกัน ก็ เอ่อ ฉลองกันแบบเรียบง่ายค่ะ
เออฉลองกันแบบหลายๆฉลองกัน
คะ
จะรวมๆกันหลายๆ
แบบหลายๆครอบครัว
หลาย ๆครอบครัว
ครอบครัว
ใช่ค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ